นี้เวลา 14:32 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีในการพระราชทานสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่เด็กและเยาวชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่รวม 355 คนในการนี้ทอดพระเนตรวิดิทัศน์ประวัติความเป็นมาของสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์แห่งแรกในประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2433 ปัจจุบันให้การสงเคราะห์เด็กหญิงอายุ 6-24 ปีซึ่งตกอยู่ในสภาพสมควรได้รับการสงเคราะห์เนื่องจากประสบปัญหาทางสังคมอาทิขาดผู้อุปการะครอบครัวยากจนหรือประสบปัญหาความเดือดร้อนได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมครอบครัวแตกแยกหรือบิดามารดาเป็นผู้รับการสงเคราะห์หรือต้องโทษ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงประกอบเพลงชุดขอถวายความจงรักองค์หลักชัยและชุดใกล้รุ่งของตัวแทนเด็กหญิงจากบ้านต่างๆจำนวน 10 คนอาทิบ้านมะลิวันบ้านขจรบ้านอัญชันบ้านเบญจมาศบ้านจันกระเพาะบ้านโกเมศและบ้านการะเกด และจากนั้นพระราชทานถุงพระราชทานแก่นางสาลิกาตรีรัตนาพิทักษ์ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีตัวแทนเด็กหญิงบ้านราชวิถีและพระราชทานตะกร้าของขวัญแก่ตัวแทนนักแสดง แล้วทอดพระเนตรผลงานของเด็กหญิงอาทิผ้าพันคอมัดย้อมเสื้อมัดย้อมพวงกุญแจผ้าปักลวดลายต่างๆซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตราชเทวีได้เข้ามาส่งเสริมการฝึกอาชีพทั้งงานฝีมือการทำอาหารรวมถึงการปลูกพืชผัก ในการนี้ทรงอุดหนุนสินค้าและทรงสอบถามถึงเรื่องการส่งเสริมอาชีพของเด็กๆโอกาสนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับเด็กหญิงบ้านราชวิถีทรงสอบถามถึงเรื่องการเรียนของเด็กซึ่งส่วนใหญ่ในช่วงเช้าจะออกไปเรียนยังสถานศึกษาภายนอกใกล้กับสถานสงเคราะห์ตามเกณฑ์ช่วงอายุและความสนใจของแต่ละคนทั้งการศึกษาสายสามัญสายอาชีพรวมถึงสถาบันอุดมศึกษาและจะกลับมาพักยังสถานสงเคราะห์ในช่วงเย็น พร้อมกันนี้ได้พระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี
ให้กำลังใจแก่เด็กทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเคารพ กฎระเบียบเข้มแข็งอดทนขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อไป
และโอกาสนี้ทอดพระเนตรอาคารภายในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีอาทิห้องเรียนคอมพิวเตอร์ห้องเรียนสนามกีฬาห้องออกกำลังกายรวมถึงอาคารพยาบาลด้วยความสนพระทัย ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตตมางกูรสิริวิบูลราชกุมารทรงสนพระทัยและทรงร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่าทรงให้ความสำคัญและทรงใส่พระทัยในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่